พระราชวงศ์ที่ได้รับผลกระทบ จากการปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า ตอนที่หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งเป็นการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองบริหารราชการแผ่นดินจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นการปฏิวัติครั้งแรกในสยามครับ โดยที่ตัดทอนอำนาจและก็ลดบทบาทของพระมหากษัตริย์ไปสู่ปวงประชาราษฎร์ซึ่งก็นับว่าเป็นการปฏิวัติครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองของไทยครับซึ่งส่งผลกระทบต่อราชวงศ์ไทยเป็นอันมากทีเดียวครับ ถ้าจะว่ากันไปแล้วนะครับเหตุการณ์ในครั้งนั้นน่ะเรียกขานกันเลยล่ะครับว่ายุคพิฆาตเจ้าหรือว่ายุคปราบเจ้าครับหรือว่าบางคนก็พูดถึงเป็นยุครังแกเจ้า แต่จริงๆแล้วก็ไม่ถึงกับล้มเจ้านะครับดังที่พูดกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ ในตอนนั้นมีการจับกุมพระราชวงศ์และก็ข้าราชการที่คิดเห็นตรงข้ามกับรัฐบาลคณะราษฎรครับ มีสิ่งที่เรียกว่ามีการยัดเยียดข้อหาสร้างหลักฐานที่ว่ากันว่าเป็นหลักฐานเท็จเพื่อกลั่นแกล้งนะครับกักขังหน่วงเหนี่ยวจองจำไปจนถึงขั้นประหารชีวิตยึดทรัพย์ยึดวังกันเลยทีเดียวครับรวมไปถึงการเนรเทศต่างๆนานาครับซึ่งสร้างความปวดร้าวให้แก่ชีวิตครอบครัวจนกระทั่งเรียกได้ว่าวังแตกกันเลยทีเดียวครับบ้านแตกสลายขาด ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จารึกของความโหดเหี้ยมของผู้นำรัฐบาลในขณะนั้นก็ว่าได้แหละนะครับ พระราชวงศ์ที่ได้รับผลกระทบในเหตุการณ์ปฏิวัติสยาม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั้นมีมากมายจริงๆครับ วันนี้ผมจะทยอยเล่าเรื่องพระชนชีพของพระองค์ท่านเหล่านั้นและผลกระทบที่เกิดจากการปฏิวัติสยาม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับเพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับขอบพระคุณมากครับ ข้อมูลในวันนี้เนี่ยจากหนังสือหลายเล่มนะครับโดยเฉพาะหนังสือของคุณกิติพงศ์วิโรจน์ธรรมากูลครับ คุณผู้ฟังครับ สำหรับเจ้านายที่ทรงได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สอง พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ต่อเนื่องถึงเหตุการณ์กบฏบวรเดชเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก รวมไปถึงกบฏในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เนี่ย ผลกระทบที่ได้ทรงรับเนี่ยหนักเบาต่างกันครับ เรียกว่าสุดแต่บุญแต่กรรมนำพาเลยนะครับ เนื่องจากว่าราษฎรในยุคนั้นเนี่ยปิดปากเงียบครับ อยู่แบบตัวใครตัวมัน ไม่กล้าที่จะเสนอความคิดเห็นแล้วครับ เพราะว่านอกจากจอมพลสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิตแห่งวังบางขุนพรหมซึ่งทรงถูกยึดวังและก็ยึดทรัพย์ รวมไปถึงเนรเทศให้เสด็จไปประทับที่ต่างประเทศกระทั่งสิ้นพระชนม์เนี่ย เจ้านายพระองค์อื่นๆที่ได้ทรงรับผลกระทบถึงกับทำให้ชีวิตครอบครัวเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือต้องระหกระเหินย้ายบ้านย้ายวังกันเลยทีเดียวละครับ หรือว่าบางทีเนี่ยมีบางพระองค์ทรงถูกกดดันครับจนเกิดความเครียดหาทางออกไม่ได้ถึงกับทรงกระทำอัตวินิบาตกรรมด้วยพระแสงปืนปลิดชีพพระองค์เองครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจอย่างยิ่งนะครับ หลายพระองค์ที่ได้รับผลกระทบเหล่านั้นเริ่มต้นที่พระองค์แรกครับคือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ พระองค์มีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าดิศวรกุมารครับเป็นพระราชโอรสลำดับที่ห้าสิบเจ็ดในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับเจ้าจอมมารดาชุ่มซึ่งเป็นสกุลโรจนดิษฐ์นะครับ ท่านประสูติเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยห้า ครับ ทรงรับราชการในตำแหน่งผู้ช่วยบัญชาการทหารบก อธิบดีกรมศึกษาธิการ เสนาบดีกระทรวงธรรมการ และก็เสนาบดีกระทรวงมหาดไทยครับ นอกจากนี้ยังทรงเป็นสภานายกหอสมุดสำหรับพระนครนะครับ รวมถึงเป็นอภิรัฐมนตรี และนายกราชบัณฑิตยสภา รวมถึงบุกเบิกงานพิพิธภัณฑ์อีกด้วยนะครับ จะว่าไปเนี่ยท่านเป็นคนเก่งหลายเรื่องมากๆนะครับ พระองค์เนี่ยทรงเป็นหนึ่งในคณะอภิรัฐมนตรีที่ทรงคัดค้านการพระราชทานรัฐธรรมนูญครับ ด้วยเหตุผลส่วนพระองค์นะครับ เนื่องจากว่าพระองค์ทรงเป็นนักการศึกษาครับ เคยทรงดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมศึกษาธิการ และก็เสนาบดีกระทรวงธรรมการมาก่อนครับ เคยจัดวางรากฐานระบบการศึกษาของชาติมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์จะทรงเน้นคุณภาพของทรัพยากรบุคคลครับ เด็กและเยาวชนเนี่ยเป็นสำคัญทีเดียวครับ ซึ่งราษฎรไทยส่วนใหญ่ในขณะนั้นน่ะยังด้อยการศึกษาครับ และก็ยังไม่เข้าใจการเมืองการปกครองในวิถีทางรัฐธรรมนูญครับ ก็จึงต้องเริ่มต้นวางรากฐาน ปลูกฝังและก็ฝึกหัดนะครับ และก็ทดลองในเบื้องต้นแบบค่อยเป็นค่อยไปล่ะครับ แต่ว่าทางคณะราษฎรอาจจะเห็นไม่ตรงกันนะครับ จะเรียกว่าใจร้อนก็ไม่ผิดนักล่ะครับ แล้วก็ไม่ดูความพร้อมของประชาราษฎร์ตามความคิดเห็นของกรมพระยาดำรงนะครับ นั่นก็ทำให้ทางรัฐบาลคณะราษฎรเนี่ยกล่าวหาว่าพระองค์ทรงเป็นผู้หนึ่งครับที่ยุยงไม่ให้ในหลวงรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยทรงปฏิบัติตามรัฐบาลครับ และก็เนื่องจากพระองค์เนี่ยทรงเป็นหนึ่งในคณะอภิรัฐมนตรีที่ทรงคัดค้านการพระราชทานรัฐธรรมนูญในเวลานั้นเนี่ยซึ่งทรงเห็นว่ามันเร็วไปนะครับราษฎรส่วนใหญ่ยังไม่พร้อมที่จะเข้ามามีส่วนร่วมรับผิดชอบในการบริหารราชการแผ่นดินครับควรให้เตรียมตัวกว่านี้นะครับปรากฏในเอกสารบันทึกถวายความเห็นเรื่องรัฐธรรมนูญที่ทรงนำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า เวลานี้บ้านเมืองก็เป็นปกติดีอยู่ยังไม่เห็นเหตุการณ์ว่าควรจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงด้วยประการใด แต่การที่จะพระราชทานรัฐธรรมนูญนั้นเป็นสิ่งที่ควรจะต้องคิดทบทวนให้มากอย่าให้กลายเป็นภัยแก่ประเทศขึ้นได้เพราะการศึกษาของเรายังไม่สุขพอทั่วถึงนั้นอย่างหนึ่ง อีกประการหนึ่งอำนาจเงินยังตกอยู่กับชาวต่างประเทศโดยมากเพราะเขาชำนาญการค้าขายและมีเงินทุนเป็นหลักทรัพย์อย่างมั่นคง ถ้าราษฎรของเรายังอ่อนแก่เหตุการณ์ทั้งความชำนาญและความรู้รอบตัวแล้วก็เห็นว่าน่าจะเป็นภัยมากกว่าเป็นผลดีเพราะลงท้ายเราก็จะถูกปกครองด้วยอำนาจผู้อื่นโดยทางอ้อมได้โดยสะดวก ราษฎรส่วนมากยังรู้จักคุ้นเคยแต่คำว่าพระบารมีของพระเจ้าแผ่นดินเป็นที่ยึดถืออยู่ ถ้าการเปลี่ยนแปลงไม่เกิดผลทั้งราษฎรก็กลับกลายความนับถือในพระบรมเดชานุภาพลง แล้วจะทำให้การปกครองยุ่งยากเสียหลักการโดยหาประโยชน์อันใดมิได้แต่อย่างไรก็ตามเราจะคงปกครองตามแบบปัจจุบันนี้เป็นต่อไปโดยไม่เปลี่ยนแปลงนั้นก็เป็นไปไม่ได้ อย่างไรอย่างไรเราก็ต้องให้รัฐธรรมนูญนี้วันใดวันหนึ่งไม่ช้าก็เร็ว จึงเห็นว่าควรจะตั้งต้นให้ราษฎรได้รู้ตัวเตรียมตัวรับให้ถูกต้องเสียแต่ในบัดนี้เป็นต้นไปต้องให้ราษฎรรู้จักการรับผิดชอบต่อการออกเสียงเรื่องบ้านเมืองของตนให้ดีก่อนจึงจะควรพระราชทานท่านว่าไว้อย่างนั้นนะครับ และเมื่อความเห็นเนี่ยเผยแพร่ออกไปสู่ภายนอกเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็เข้าใจว่าพระองค์เนี่ยไม่ทรงเห็นด้วยกับการปกครองโดยรัฐธรรมนูญครับก็จึงไม่มีใครกล้าออกความคิดเห็นพูดคุยเรื่องรัฐธรรมนูญกับพระองค์ครับ แม้แต่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ทรงอยู่ห่างๆไม่ได้ตรัสถามความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้นล่ะครับ ทางคณะรัฐบาลของคณะราษฎรก็จึงได้ไปจับกุมพระองค์ครับและก็หม่อมเจิมที่วังวรดิตเป็นองค์ประกันครับ และก็เชิญพระองค์เนี่ยเสด็จไปประทับที่กองบัญชาการของคณะราษฎรที่พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ ครั้นต่อมาเนี่ยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงเจรจากับคณะราษฎรครับขอให้ปล่อยพระองค์เป็นอิสระครับอยากได้อะไรหรือต้องการสิ่งใดก็ได้พระราชทานให้หมดแล้วนะครับ และก็เพื่อให้คุณผู้ฟังได้มองเห็นภาพที่ชัดเจนในระหว่างที่เจ้านายเหล่านั้นทรงถูกคณะราษฎรคุมขังไว้ที่พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ ก็ต้องยกอัญเชิญพระราชหัตถเลขาในสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษายิกาเจ้าครับที่ได้พระราชทานแก่หม่อมเจ้าอภัสราภาเทวกุลนะครับหรือว่าท่านหญิงแก้วครับพระธิดาในสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพขณะที่ประทับในต่างประเทศเอาไว้แบบนี้นะครับท่านบอกว่าหญิงแก้วได้รับจดหมายของเธอลงวันที่สามกรกฎาคมแล้วมาถึงนี่เร็วถึงวันที่สามสิบกรกฎาคม ที่เล่าเรื่องก่อการเธออยู่เมืองนอกก็เห็นจะไม่สู้กระไรไม่ถึงกับน้ำตาตกอกไหม เสด็จพ่อและแม่ของเธอเสด็จพ่อนั้นเขาเอาไปขังประกันไว้ที่พระที่นั่งอนันตสมาคมในห้องเล็กๆห้องหนึ่งกับสมเด็จกรมพระนริศ หน้าต่างก็ไม่ได้เปิดเปิดแต่เฉพาะประตูมีลูกไปอยู่ด้วยองค์ละคนคอยผลัดกันนั่งพัดไปตลอดกลางวันและกลางคืน ฉันไปถามข่าวที่หม่อมเจิมได้ความตามที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นว่าได้ถูกขังไว้เช่นนี้ ฉันรู้สึกว่าไม่ได้เป็นคนที่ร้องไห้ง่ายเลยแต่นี่ร้องเสียใหญ่เพราะสงสารเสด็จพ่อของเธอว่าแก่แล้วพระชันษาตั้งเจ็ดสิบปีขังอยู่ได้ราว เจ็ดแปด วันพระเจ้าอยู่หัวขอให้ออกจึงออกมาได้ เขาจับทารุณกรรมเที่ยวเอาปืนจ่อไปทุกแห่งไปจับทูลหม่อมชายอันนี้หมายถึงเจ้าฟ้าบริพัตรนะครับ ท่านก็บอกให้ยิงก็ไม่ยิงแล้วเอาลูกเมียตามมาด้วยเขาไม่ให้ลูกมาให้แต่เมียตามมามาอยู่กับหญิงประสงค์และหม่อมสมพันธ์แล้วพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ให้ไปขอรับสั่งว่าอะไรอะไรท่านก็ทรงยินยอมให้หมดแล้วตามที่คณะราษฎรขอควรจะปล่อยเจ้านายที่ประกันไว้ แล้วทูลหม่อมชายเขาก็ให้ออกมาเมื่อวันที่สามกรกฎาคมพอวันรุ่งขึ้นเขาก็ให้เสด็จไปเปลี่ยนอากาศไปประทับอยู่ที่ชวานี่เป็นจดหมายของสมเด็จพระพันวษานะครับ ภายหลังความวุ่นวายต่างๆในเหตุการณ์กบฏบวรเดชและก็ยุติลงในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ย รัฐบาลเป็นฝ่ายชนะครับมีการจับกุมผู้ต้องสงสัยพัวพันล้มล้างรัฐบาลได้เป็นจำนวนมากครับ พลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าบวรเดชหัวหน้าคณะผู้ก่อการเนี่ยทรงหลบหนีไปได้ครับ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงเบื่อหน่ายความวุ่นวายและก็ฆ่ากันไม่จบสิ้นครับจึงมีพระราชดำริว่าจะทรงย้ายไปประทับทางภาคใต้เป็นการชั่วคราวที่จังหวัดสงขลาครับเพื่อทรงห่างไกลความกังวลและก็ได้ทรงชักชวนสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพโดยเสด็จด้วยครับจะได้หมดห่วงเนื่องจากว่าตอนนั้นทรงชรามากแล้วนะครับ หม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลเนี่ยบันทึกเรื่องราวตอนนี้เอาไว้นะครับบอกว่า รุ่งขึ้นวันที่สิบเจ็ดเช้าก็ได้ข่าวว่ารัฐบาลมีชัยแล้วสั่งจับผู้ที่ถูกสงสัยต่างๆหมดพอถึงเวลาบ่ายราวห้าโมงเศษจมื่นราชามาตย์ก็ถือกระดาษดินสอมาที่บ้านเราและขอเข้าเฝ้าเสด็จพ่อโดยเฉพาะ เสด็จพ่อตรัสเรียกข้าพเจ้าไปบอกว่าในหลวงจะเสด็จย้ายราชสำนักลงไปทางใต้โปรดให้มาจดบัญชีพวกเจ้านายว่าใครจะตามเสด็จไปก็ให้ลงชื่อไปในบัญชีเพราะในหลวงท่านว่าท่านไม่บังคับเป็นแต่ท่านจะต้องเสด็จไปจึงบอกให้พวกญาติให้รู้จะได้ไม่หาว่าท่านทิ้งขว้าง ส่วนตัวพ่อจะเข้าไปเฝ้าเดี๋ยวนี้เพราะคิดว่าจะไม่ไปให้ท่านเป็นห่วง แต่เหตุการณ์ยังไม่รู้แน่เธอไปจัดของไว้ให้แล้วพร้อมทุกคนเพราะถ้าตกลงไปจะต้องไปพร้อมกันในวังเวลาสองทุ่ม ข้าพเจ้าจัดการตามคำสั่งและเขียนคำสั่งใส่ซองไว้กับเงินให้คนที่จะมาอยู่ข้างหลังเสร็จแล้วก็ลงมือจัดของคนละหนึ่งกระเป๋าเล็ก ยังไม่ทันเสร็จเสด็จพ่อก็เสด็จกลับมาตรัสเรียกไปบอกว่าเป็นอันว่าต้องไปพ่อกราบทูลว่าพ่อแก่แล้วอยู่ไปไม่ได้กี่วันจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่เรื่องถ้าพ่อจะถูกจับอีกครั้งนี้ก็อย่าให้ท่านทรงเป็นห่วงใยเลยขอให้เอาเรื่องบ้านเมืองเป็นใหญ่เถิดแต่ในหลวงท่านกลับชวนด้วยมีอิโมชันว่าเสด็จไปให้หม่อมฉันหายเป็นห่วงเถิดดีกว่า พ่อก็หมดปัญญาจะทิ้งท่านได้ตกลงไปไหนก็ไปกันเธอไปสั่งข้าวสั่งรถสั่งคนเสียให้เรียบร้อย เราก็โกลาหลกันอย่างใจเศร้าแต่งตัวหิ้วกระเป๋ากันคนละใบ พอลงบันไดจะไปกินข้าวเย็นก่อนก็เห็นเรือที่ยามฝั่งมีปืนพร้อมจอดรออยู่หน้าบ้าน เราช่วยกันดับไฟปิดประตูหน้าต่างโดยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร รีบกินข้าวแล้วก็เข้าไปพร้อมกันที่ท้องพระโรงในวังในหลวงกำลังทรงเสวยเย็นอยู่ในเวลานั้นทุกคนเตรียมตัวจะไปขึ้นรถไฟ สักครู่ชายสุภสวัสดิ์มาทูลเจ้านายว่าในหลวงจำต้องเสด็จทางเรือเสียแล้วเพราะเรือยนต์ที่จะเสด็จเล็กมากจึงจะทรงเอาไปแต่พวกที่ถูกสั่งจับก่อน ขอให้เจ้านายพระองค์อื่นๆทรงรอตามไปกับทหารรักษาพระองค์กับชายสุภสวัสดิ์และจะมีเรือพานุรังสีพาเจ้านายฝ่ายในของกรุงเทพออกมาถึงนี่ราวเช้ามืดด้วยอีกลำหนึ่งเพราะเจ้าพระยาวรพงศ์นี่หมายถึงเจ้าพระยาวรพงศ์พิพัฒน์หรือว่าหม่อมราชวงศ์เย็นอิสระเสนานะครับส่งคนมากราบทูลว่าเวลานี้ในกรุงเทพกำลังยุ่งนักไม่รู้ว่าใครเป็นใครและไม่มีใครที่จะไม่ถูกสงสัยเห็นเหลือกำลังจึงขอพระราชทานให้เสด็จมารวมเสียกับในพระราชสำนักให้หมดห่วงจึงทรงสั่งไว้ถ้าเรือนั้นมาถึงก็ให้รับเจ้านายที่หัวหินนี้ตามลงไปที่สงขลาทีเดียว คุณผู้ฟังครับหลังจากที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพและพระธิดาเนี่ยเสด็จไปประทับที่จังหวัดสงขลาอยู่ระยะหนึ่ง ต่อมาเนี่ยวันที่สองพฤศจิกายน สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบหก ก็ทรงตัดสินพระทัยพาครอบครัวไปประทับที่ปีนังครับ เพื่อทรงหลีกหนีความวุ่นวายต่างๆที่ไม่จบสิ้นตั้งแต่ครั้งนั้นล่ะครับ และก็ภายหลังก็เสด็จกลับมาประทับที่วังวรดิตถนนหลานหลวงตราบจนกระทั่งสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก สิริพระชันษาได้ แปดสิบเอ็ด ปีครับ พระองค์ต่อมาที่ได้รับผลกระทบพระองค์ที่สองนี้ก็คือพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินครับ พระองค์มีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากรนะครับทรงเป็นพระราชโอรสลำดับที่สามสิบห้าในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับเจ้าจอมมารดาวาดครับ ประสูติเมื่อ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ครับ ทรงสำเร็จวิชาทหารช่างมาจากอังกฤษครับเป็นอธิบดีกรมรถไฟหลวงเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์และก็คมนาคมครับทรงเป็นอภิรัฐมนตรีผู้หนึ่งที่คัดค้านการพระราชทานรัฐธรรมนูญครับพวกคณะราษฎรก็ถึงกับมีคำสั่งออกมาว่าถ้าจับเป็นไม่ได้ก็ให้จับตาย แต่ปรากฏว่าในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เสด็จในกรมเนี่ยได้ตามเสด็จพระราชดำเนินมากับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวครับและก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจากวังไกลกังวลหัวหินเนี่ยกลับมาถึงพระนครครับและก็ทรงถูกควบคุมพระองค์ไว้ในทันทีครับ พระยามโนปกรณ์นิติธาดาและพระยาศรีวิสารวาจาเนี่ยได้ทำการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินว่าร่ำรวยคดโกงหรือไม่นะครับปรากฏว่าพระองค์ทรงมีแต่หนี้สินครับจึงได้ปล่อยพระองค์ไปครับ และก็ก่อนหน้ามีข่าวลือนะครับว่าคณะราษฎรจะลอบปลงพระชนพระองค์นะครับในวันพระราชพิธีฉลองกรุงเทพหนึ่งร้อยห้าสิบปีครับ แต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านพ้นไปอย่างปลอดภัยนะครับสุดท้ายพระองค์ก็เสด็จหนีไปประทับที่ประเทศสิงคโปร์ครับและก็สิ้นพระชนในเวลาต่อมาเมื่อ สิบสี่ กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า มีสิริพระชนได้ ห้าสิบห้า ปีครับ พระองค์ที่สามครับที่ได้รับผลกระทบอย่างน่าเห็นใจมากครับก็คือพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นอนุวัฒน์จาตุรนต์ครับ พระองค์มีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าออสคานุทิตนะครับเป็นพระโอรสในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระจักรพรรดิพงศ์และก็หม่อมราชวงศ์สว่างสิริวงศ์ครับประสูติเมื่อสองธันวาคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก นะครับพระองค์เนี่ยทรงมีหน้าที่ดูแลพระราชทรัพย์ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับและก็ทรงดำรงตำแหน่งประธานผู้สำเร็จราชการแผ่นดินด้วยครับ ในสมัยรัฐบาลของพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นคนที่สองนะครับช่วงระหว่างดำรงตำแหน่งเนี่ยรัฐบาลเนี่ยตั้งต้นเจรจาที่จะยึดพระราชทรัพย์ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวครับและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีด้วยครับ โดยรัฐบาลเนี่ยกล่าวหาครับว่าในหลวงเนี่ยโกงทรัพย์สินครับ กรมหมื่นอนุวัฒน์จตุรนต์เนี่ยต้องทรงสู้ความกันอย่างหนักครับแม้จะมีพยานหลักฐานชัดเจนครับว่าเป็นทรัพย์สินพระราชมรดกของพระบรมราชชนกพระราชทานให้เนี่ย แต่ในที่สุดศาลก็ตัดสินให้ยึดพระราชทรัพย์ทั้งหมดครับรวมทั้งวังสุโขทัยและก็วังไกลกังวลด้วยนะครับที่หัวหิน อันเป็นสาเหตุให้กรมหมื่นอนุวัฒน์จตุรนต์เนี่ยทรงกลัดกลุ้มพระทัยอย่างยิ่งครับ และก็ทรงถูกรัฐบาลเนี่ยบังคับเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตราจักรีวงศ์จากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยครับ ซึ่งท่านไม่ทำตามนะครับจนหาทางออกไม่ได้หรอกครับและก็ทรงเครียดหนักถึงกับทรงใช้พระแสงปืนกระทำอัตวินิบาตกรรมครับสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่สิบสองสิงหาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าครับ ซึ่งนี่เป็นผลกระทบที่น่าสลดใจอย่างยิ่งจากเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ อีกพระองค์หนึ่งครับก็คือหม่อมเจ้าสิทธิพรกรีดากรครับท่านทรงเป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากฤษฎาภินิหารกรมพระนเรศวรฤทธิ์นะครับ เป็นองค์ต้นราชสกุลกรีดากรณอยุธยานะครับกับหม่อมสุภาพครับทรงประสูติเมื่อ สิบเอ็ด เมษายน สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง นะครับ ทรงเข้าเรียนที่โรงเรียนแฮโรว์ที่อังกฤษนะครับต่อมาได้ทรงเลือกเรียนวิศวกรรมเครื่องกลณวิทยาลัย City and Guild ครับมหาวิทยาลัยลอนดอนครับ หลังจากทรงใช้ชีวิตในอังกฤษกว่า สิบ ปีครับจึงได้เสด็จกลับมาสยามนะครับและก็ทรงรับราชการในตำแหน่งเลขานุการและที่ปรึกษาของกระทรวงการต่างประเทศอยู่ระยะหนึ่งครับ ภายหลังได้ทรงพาครอบครัวมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่บ้านบางเบิดครับอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ท่านทรงพระปรีชาในด้านการเกษตรแผนใหม่นะครับทรงบุกเบิกเปิดสถานีทดลองพืชผลขึ้นที่อำเภอแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นที่รู้จักกันในนามฟาร์มบางเบิดครับจนได้รับรางวัลแม็กไซไซนะครับแต่เป็นที่น่าเสียดายว่าท่านได้ทรงกลับมาเป็นอธิบดีกรมตรวจกสิกรรมได้ไม่ถึงปีครับถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็เกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครองครับต่อมาวันที่ สิบห้า มีนาคมเนี่ยก็เลยต้องทรงออกจากราชการครับ เมื่อระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยตามที่คณะราษฎรได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ว่าจะกระจายอำนาจการบริหารไปยังประชาราษฎร์แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับและก็ส่อเขาว่าจะเป็นเผด็จการและก็เพื่อพวกพ้องขึ้นทุกขณะเนี่ย พลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าบวรเดชอดีตเสนาบดีกระทรวงกลาโหมก็จึงทรงรวบรวมกำลังทหารจากโคราชเนี่ยมากดดันให้รัฐบาลคณะราษฎรเนี่ยลาออกครับและจะทรงสถาปนาระบอบประชาธิปไตยขึ้นมาอย่างแท้จริงครับ ตอนนั้นนะมีหม่อมเจ้าสิทธิพรเนี่ยและพระอนุชาเข้าร่วมขบวนการด้วยล่ะครับทรงรับหน้าที่เป็นเสนาธิการฝ่ายพลเรือนนะครับทรงเคลื่อนกำลังมาพร้อมกับพระเชษฐาของท่านตั้งแต่เมืองโคราชลงมาครับ ทรงทำหน้าที่อบรมฝึกหัดประชาธิปไตยให้ความรู้แก่ราษฎรนะครับเรื่องนี้เนี่ยหม่อมศรีพรหมมากรีดากรณอยุธยาชายาของหม่อมเจ้าสิทธิพรเนี่ยได้เล่าเอาไว้ในบันทึกความทรงจำตอนหนึ่งแหละครับบอกว่า เมื่อพระองค์เจ้าบวรเดชทรงชวนท่านให้ร่วมงานด้วยนั้นท่านทรงปรึกษาฉัน ฉันทูลท่านว่าถ้าท่านจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์แก่บ้านแก่เมืองแล้วแม้จะเสี่ยงสักเพียงไรฉันก็เห็นด้วยและสนับสนุนท่านเต็มที่ แต่ผลปรากฏครับว่าท่านทำการไม่สำเร็จครับถูกทางการเนี่ยปราบปรามซะก่อนครับแล้วก็เกิดสู้รบกันขึ้นแถวบริเวณหลักสี่นะครับซึ่งเหตุการณ์นั้นเรียกว่ากบฏบวรเดช พลเอกพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าบวรเดชก็จำต้องเสด็จลี้ภัยการเมืองไปประทับในเขตอินโดจีนครับ ส่วนหม่อมเจ้าสิทธิพรเนี่ยทรงถูกจับกุมนะครับและพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิตครับ แต่ตอนนี้เนี่ยไม่ถึงกับวังแตกแล้วครับเพราะว่าทรงติดคุกอยู่ที่บางขวางเกาะตะรุเตาและก็เกาะเต่าตามลำดับนะครับรวมทั้งสิ้นถึงสิบเอ็ดปีครับจึงทรงได้รับพระราชทานอภัยโทษในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ครับในแผ่นดินของรัชกาลที่แปดครับ ในระหว่างที่หม่อมเจ้าสิทธิพรทรงถูกจำคุกเนี่ยหม่อมศรีพรหมมาเนี่ยมีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับท่านมีภาระมากขึ้นแหละครับโดยจะต้องหาซื้อยาและก็อาหารเนี่ยส่งไปให้สามีที่เกาะเนี่ยแทบจะตลอดเวลาครับทั้งยังทรงต้องเลี้ยงดูโอรสและธิดาและยังต้องดูแลฟาร์มบางเบิดอีกด้วยนะครับ หม่อมท่านได้เล่าถึงภารกิจและก็ชีวิตช่วงที่เปลี่ยนแปลงในตอนนี้แหละครับบอกว่า เมื่อแรกข่าวร้ายนั้นมันช็อกไปประเดี๋ยวไม่ถึงเป็นวันๆเดือนๆหรอกช็อกไปสักพักหนึ่งทีหลังไปคิดถึงว่าไร่จะทำอย่างไรกันไร่ใครจะเป็นคนทำ เวลานี้คนงานก็มีมากตั้งยี่สิบกว่าคนที่ทำอยู่แล้วเงินทองเอาที่ไหน จะต้องทิ้งฟาร์มหรือไม่ ท่านสั่งไว้ภาษาฝรั่งนะบอกว่า keep the farm going มันเป็นที่รักของเราที่สุดที่สบายของเราเราจะทิ้งง่ายๆอย่างไรเราก็ทิ้งไม่ได้ ทีนี้ปัญหาร้อยแปดก็ต้องตีไปจนแตก ฉันก็ไม่ได้ดิ้งนอนใจ ข้างท่านชายก็ทำโปรแกรมไว้ให้แปลงนั้นจะต้องปลูกนั้นแล้วเราก็ทำไป ได้เครื่องทุ่นแรงนั้นพอจะทำได้เพราะว่าทำมาหลายปีแล้วฉันก็เข้าใจรู้จักใช้ และรายงานให้ท่านทรงทราบเท่านั้นเท่านี้ปลูกถั่วลิสงแปลงหนึ่งปลูกข้าวโพดแปลงสองปลูกพืชคลุมแปลงสามที่ขึ้นแล้วหน้าตาเป็นอย่างไรขึ้นดีหรือไม่ดีขึ้นห่างหรือขึ้นถี่ก็ต้องรายงานละเอียดต่อท่าน ส่วนมากเป็นเรื่องการเกษตรส่วนเรื่องส่วนตัวเราไม่ค่อยมีอะไรก็แล้วว่าฉันไม่ป่วยไข้ท่านก็สบายดี แต่นอกจากนี้นะครับหม่อมศรีพรหมาเองเนี่ยก็ทรงถูกฟ้องครับต้องขึ้นศาลทหารและก็ยังต้องเป็นทนายแก้ต่างเองด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยใช้วิธีบังคับต่างๆนานาครับแต่สุดท้ายท่านก็ชนะคดีนะครับโอรสของท่านชายสิทธิพรก็ถูกกีดกันไม่ให้เข้ารับราชการครับเพราะว่าเป็นลูกกบฏครับ ภายหลังเมื่อหม่อมเจ้าสิทธิพรทรงได้รับอิสรภาพกลับคืนนะครับตอนนั้นมีพระชันษาหกสิบปีแล้วครับได้ทรงดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรให้กับรัฐบาลของนายควงอภัยวงศ์ถึงสองสมัยครับ คุณผู้ฟังครับนี่แค่ส่วนเดียวนะครับของบรรดาพระราชวงศ์ที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิวัติ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ ยังมีอีกหลายพระองค์เลยครับแต่ว่าผมขอยกยอดไว้ไปเล่าตอนต่อไปนะครับชีวิตของพระองค์ท่านเหล่านี้แม้จะผ่านมานานแล้วกับเหตุการณ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้นยากที่จะลืมจริงๆล่ะครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอนผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับผมปิงปองสวัสดีครับ